สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมนะครับโน้ต MiniBike อีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับ มาบอกวิธีนะครับ การปรับจูนคาบูเอ็นโปนะครับ วันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นคาบูเทียมนะครับเอ็นโปนะครับ ของเทียมนะครับ ดูกันใกล้ๆก็ได้ครับ นี่นะครับ ของเทียมนะครับ ตัวนี้ครับของเทียมครับนะฮะ ของเทียมนะฮะ นี่ฮะ มีตรงนี้ด้วยนะครับนะฮะ ตัวนี้เป็นลูกเร่งนะฮะ ลูกเร่งข้างในนี้สีเงินนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายก่อนนะฮะ อันดับแรกทุกคนต้องรู้จักก่อนนะฮะว่ามันทำงานยังไงนะฮะ ง่ายๆเลยนะครับ เวลาเราบิดนะฮะลูกเร่งตัวนี้นะฮะมันจะขึ้นมา มันจะ เหมือนเราบิดฮะก็ บิดเนี่ยลูกชักก็เปิดนะฮะอากาศแล้วก็น้ำมันฮะก็จะลงไปในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับ ในการเผาไหม้เบนซิน 91 อย่างนี้นะฮะอัตราส่วนที่เหมาะสมเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ต้องไปดูกันในเว็บในเน็ตนะฮะ แต่ต้องเหมาะสมถึงจะเผาไหม้สมบูรณ์นะฮะ เผาไหม้สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เนี่ยดูได้ยังไง ก็หัวเทียนนะฮะ เปิดดูที่หัวเทียนก็ได้ว่าหัวเทียนมีดำมีเขม่าไหม ถ้าดำหรือเขม่าเยอะไปก็แสดงว่าน้ำมันลงเยอะเผาไหม้ไม่หมดนะครับ หรือถ้าแบบหัวเทียน สีแดงๆอย่างเงี้ยแดงไปก็ไม่ดีไฟแรงไป อาจจะทำให้หัวเทียนบอดบ่อยถ้าเป็นอย่างนั้นนะฮะ ผมจะแนะนำก่อนอันดับแรก อันนี้คือตัวปรับ นะฮะเนี่ยฮะตรงนี้นะครับตัวใหญ่เนี่ย อันนี้คือปรับรอบนะฮะ ว่าจะให้รอบเดินเบาเนี่ย รอบเร่งมากเท่าไหร่เบาไหมอะไรเงี้ยฮะ ถ้าเราหมุนเข้านะฮะเนี่ยฮะอย่างผมหมุนเข้าไปเยอะๆ ไอ้ตัวเข็มตรงนี้นะครับ มันจะไปดันลูกตรงนี้นะฮะ ให้แบบ ขึ้นมานะครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ มันจะดันตรงนี้นะครับ ให้มันขึ้นเปิดขึ้นมาอย่างเงี้ย นี่ครับ ตัวนี้นะครับ มันจะดัน คาบูเอ็นโปเนี่ยลูกเร่งมันจะใหญ่ เวลาเราบิดเนี่ย อากาศเนี่ยก็จะลงเข้าเยอะ น้ำมันก็จะเข้าเยอะนะฮะ ตรงนี้นะครับ เป็นตัวปรับเร่ง ถ้าเราหมุนออกเนี่ย ไอ้ลูกเร่งเนี้ยมันก็จะลงมา มันก็จะปิดสนิท พอปิดสนิท อากาศไม่เข้า น้ำมันก็ไม่ลงครับผม มันก็จะเบานะครับ เราต้อง ตรงนี้เราสังเกตนะฮะ ตรงข้างในเนี่ย ถ้าแบบคาบูมือสองมาเนี่ย มันจะไม่ค่อยมิดนะฮะ มันจะ เข้าด้านข้างๆบ้างเนี่ย แล้วก็ข้างในเนี่ยต้องส่องดูดีๆฮะเนี่ยฮะ ต้องส่องดู อย่างผมนิมิดนะฮะ เพราะว่าผมปรับออกมิด อย่างเงี้ยมันจะเดินเบาได้นะฮะรถ มันจะไม่มีปัญหาเรื่องแบบ เอ้ย ปรับยังไงก็เดินเบาไม่ได้ว่าเร่งอยู่ตลอดเลยอะไรเงี้ย ฮะ แต่นี้จะไม่มีปัญหา แล้วก็ข้อหลีดต้องดูดีๆนะฮะ ข้อหลีดที่มาสวมใส่ตรงนี้นะฮะ ที่ลงไปหาคาบูนะฮะ ที่ลงไปหาตัวเครื่องฮะ อันนี้ผมจะมาพูดว่าเราไปใส่เครื่องเวฟเครื่องดีมพวกนี้นะฮะ เพราะว่าผมเล่นเครื่องพวกนี้ที่มาทำรถชาลีของผมนะครับ MiniBike นะฮะ ก็ต่อคอลีดลงมา คอลีดนี่แบบมันต้อง ดูด้วยนะฮะ ถ้ามันยาวไปน้ำมันมันก็จะ มีระยะช่วงของน้ำมันกว่าจะลงไปถึงวาล์วตรงไปถึงคาบูเนี่ยไปถึง ลูกสูบเนี่ยมันก็จะช้าฮะ แต่ถ้ามันคอลีดสั้นๆหน่อยอะไรเงี้ย แล้วให้มันตั้งแบบ เฉียงๆลงไปหน่อยเวลาน้ำมันลง เพราะว่าของเราไม่ใช่หัวฉีดนะฮะ มันจะไม่ฉีดไงฮะ มันจะไหล มันจะไปตามอากาศน้ำมันนะฮะ มันจะเป็นฟองฝอยขึ้นมา แล้วก็ไปดูดไปตามอากาศนะครับ เราก็ต้องให้มันใกล้ๆหน่อย รถจะได้แบบบิดรอบมาเร็วนะครับ เนี่ยฮะ เวลาเราบิดนะฮะ มันก็ลงไป คอลีดนี่ต้องเรียบ smooth นะฮะ ไม่ใช่ว่ามีขลุกขลัก มีพักนึง อย่างเงี้ยไม่ได้ฮะ อย่างเช่นเราเอาคอลีดมาปุ๊บ แล้วคอลีดไอ้ตรงข้างตรงนี้มันเล็กนะฮะ น้ำมันมามันก็จะมาขังตรงที่มัน เล็กกว่าฮะ มันก็ลงไม่เท่ากัน คอลีด ฉะนั้นคอลีดต้องแบบสวมใส่พอดีแล้วก็เรียบเป็นร่องลงไปหา วาล์วฮะ วาล์วไอดีได้อย่าง smooth นะฮะ และตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้เป็นรูอากาศนะฮะ ตรงนี้จะปรับอากาศนะฮะว่าให้เข้ามากเข้าน้อยนะฮะ อากาศเนี่ยส่วนมาก ปรับรอบครึ่งนะฮะ ตามมาตรฐาน ทั่วไปคือหมุนเข้าสุด แล้วก็หมุนออกมารอบหนึ่ง แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนิด ครึ่งหนึ่งแล้วก็นิดหน่อยนะฮะ อันนี้ผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะฮะ ในการปรับเร่งนะครับตัวนี้ ปรับเร่งก็คือปรับเข้าไปมันก็จะดันลูกเร่งขึ้นมาเฉยฮะ ไม่มีอะไร ก็มีแค่นี้ฮะ แล้วก็มันจะมี ตรงนี้นะครับ รูตรงนี้ ที่ผมอุดไว้นะฮะ เอาน็อตตรงนี้ เนี่ย อาจจะทำแบบผมก็ได้ที่ผมอุดไว้นะฮะ ตัวนี้ฮะ มันจะเป็น สายของ2T หรือไม่ก็สายเวคคัมอะไรของพวกเอ็นโปพวกแดดนะฮะ นะฮะ อย่างเงี้ย ฉะนั้นตรงนี้มันต้องอุดนะฮะ เพราะว่าตรงนี้ฮะ มันจะต่อมา มันจะมีรูตรงนี้ครับ เนี่ย ตรงข้างในตรงนี้ เนี่ยฮะ รูตรงนี้เลย รูที่อยู่ตรงนี้ คือมันจะทะลุกันนะฮะ ถ้าเราไม่อุดตรงนี้นะ มันจะเหมือนคอลีดรั่วนะฮะ คอลีดของเรามันจะรั่วนะฮะ เพราะว่ารูตรงนี้มันจะทะลุเข้าไปข้างในเลยนะฮะ รูนี้ฮะ จะทะลุเข้าไปข้างในด้านในนี้เลยเนี่ย ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ครับ เราก็ต้องอุดไว้นะฮะ ถ้าเราอุดปุ๊บรถมันจะไม่เร่งเลยฮะ แล้วเราจะปรับรอบง่าย เราก็หมุนออกสุดก่อนนะฮะ แล้วก็ถ้ารถมันยังไม่เร่งเราก็หมุนเข้าหมุนเข้า ส่วนอากาศก็เหมือนเดิมอย่างที่ผมอธิบายคาบูแดดไปนะฮะ เราก็ปรับรอบครึ่งแล้ว ถ้ารอบครึ่งแล้ว เราคิดว่ามันโอเคก็ ลองปรับเนี่ย ปรับให้มันเร่งก่อน ให้รถแบบเร่งในรอบประมาณสัก 1,500 รอบ 2,000 รอบ ให้มันเร่งค้าง เสียงมันจะเป็นอย่างนี้ฮะแล้วเราก็มาปรับตรงรูอากาศดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าอากาศ มันเข้าเยอะเข้ามากยังไงนะฮะ ถ้าเราหมุนเข้าเงี้ยรถมันใกล้ดับไอ้นี้เร่งให้มันเร่งไว้นะฮะปรับให้มันเร่งไว้ถ้าเราหมุนเข้าหมุนเข้าไปอีกเราก็ลองหมุนเข้าดูหมุนเข้าไปอ่ะ รถมันใกล้ดับนี่หว่า เราก็ต้องคลายออกมาให้มันอยู่ที่เดิมคลายออกมารถเร่งแล้วเราคลายออกมาอีกรถมันยังเร่งอยู่แสดงว่าอากาศมันเข้าไปกับน้ำมันมันเผาไหม้ดีขึ้นไงฮะรถมันก็เลยเร่งขึ้นแต่ตัวนี้เราปรับไว้คงที่ตลอดนะฮะ เราปรับไว้คงที่ตลอดแต่เราหมุนตัวนี้หมุนออกมาเกินรอบครึ่งเอ้ยรถมันยังเร่งอยู่แสดงว่ามันเผาไหม้ดีนะฮะมันเลยเร่งเองเพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้ปรับไงเราปรับไว้เหมือนเดิม แสดงว่ามันอยู่ที่จุดมันที่มันโอเคฮะถ้าเราหมุนออกเราก็หาจุดนั้นแหละฮะจุดที่มันเร่ง ที่มันเผาไหม้ดีอ่ะที่มันเร่งขึ้นแล้วมันอยู่ตัวของมันอยู่จุดสูงสุดที่มันเร่งแล้ว เราก็ค่อยมาปรับตรงนี้ลง นะฮะตัวปรับรอบน้ำเบานะฮะปรับตัวที่ให้มันดันลูกเร่งขึ้นนะฮะ หมุนลงหมุนลงไอ้ลูกเร่งนี่มันก็ลงมาปึ๊บเนี่ยฮะมันก็จะได้การปรับจูนที่เหมาะพอดีของมันเลยฮะสังเกตดูดีเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือตรงคอลีดเนี่ยที่ลงไปเครื่อง ที่ไปจับแท่นเครื่อง ห้ามรั่วเด็ดขาดนะฮะห้ามมีรอยรั่วรอยอะไรเราต้องให้มันมิดชิดนะฮะรูตรงนี้ฮะต้องปิดดีๆด้วยเพราะมันทะลุกับตรงนี้จะเป็นคอลีดรั่ว ไม่ได้นะครับ ส่วนลูกเร่งเนี่ยก็เราต้องดูด้วยว่ามัน smooth หรือเปล่า ไม่ใช่บิดปึ๊บแล้วมันไม่ลงเงี้ยมันค้างเห็นไหมเวลาบิดเนี่ย เวลาบิดลูกเร่งมันใหญ่อากาศมันก็เข้าเยอะน้ำมันก็ลงเยอะบิดน้อยๆก็เหมือนบิดเยอะถ้าเอาไปใส่เครื่องเวฟนะฮะ บิดไปตามรอบมือเลยนะครับ บิดขึ้นฟึบอย่างเงี้ยรอบมันก็เร่ง ถ้ารถเราลูกสูบอย่างเงี้ย ลูกสูบมันฟิตมันดีวาล์วมันดีมันก็จะดูดน้ำมันดีเวลาลูกสูบมันดึงน้ำมันนะฮะ ลูกสูบมันดึงน้ำมันเหมือนเราดูดเข็มฉีดยาฮะ เวลาลูกสูบมันลงปุ๊บมันก็จะอยู่ในกระบอกสูบใช่ไหมฮะมันก็เหมือนเราดูดเข็มฉีดยาฮะดูดน้ำมันกับอากาศลงไป ถ้าลูกสูบฟิตมันก็ดีฮะวาล์วเปิดกว้างไหมอะไรเงี้ยวาล์วดี ก็เผาไหม้ดีนะฮะถ้าวาล์วไม่รั่ว นี้แนะนำไปใส่เครื่องเวฟกับดีมนะฮะ ผมใช้อยู่ตอนนี้ผมก็จะไปใส่เครื่องเวฟนะฮะ ตรงนี้นะครับ เป็นรูน้ำมันเข้านะครับ น้ำมัน91เข้านะฮะ ตรงนี้เป็น ส่วนของโช้คนะครับผมก็ได้ ปิดไว้ฮะ โช้คเพราะว่าเราไม่ได้ใช้โช้คนะครับผมจะมาถอดประกอบ ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง อันดับแรกเอาลูกเร่งออกก่อนนะครับ ลูกเร่งจะมีสปริงข้างในนะครับ เนี่ยครับ สปริงข้างใน ถอดเทออกมานะครับเนี่ยฮะ ลูกเร่งก็จะมีปิ๊กข้างในนี้เวลาเอาเข็มออกก็ เอาปิ๊กออกนะฮะ นี่ครับเข็มมันครับอันนี้ นี่ก็คือเข็มน้ำมันนะฮะเข็มยาวเข็มสั้นนี่เกี่ยวกันนะครับ เข็มมันต้องเป็นมาตรฐานของเขามานะครับ อันนี้เข็มเดิมติดมากับคาบูเลยนะครับตอนที่ซื้อมาครับ เนี่ยเข็มต้องเป็นแบบนี้ครับถึงจะดีครับผม ลูกเร่งเหมือนกันครับ ต้องชุบอย่างดีนะครับไม่มีรอยนะครับ นะฮะยังใหม่อยู่ตัวนี้ครับ ถอดออกมาแล้ว แล้วผมก็จะมาแกะตรงนี้ดูมันจะมีน็อต2ตัวนะครับลืมบอกไป แล้วก็ไอ้ตรงนี้ฮะเป็นรูถ่ายน้ำมันนะฮะสังเกตดูดีๆนะครับมันจะมีเส้นลงไปข้างล่างครับเห็นไหม เนี่ยฮะไอ้เส้นตรงนี้ครับนี่ ต่อลงไปนี่ จากนี้ปึ๊บลงไปมาหาน้ำมันที่อยู่ในถ้วยนี้นะครับ เวลาน้ำมันลงมันก็จะลงในถ้วยนี้ พอมันเต็มปุ๊บลูกลอยมันก็จะลอยขึ้นมา เนี่ยฮะลอยขึ้นมาแล้วก็ปิดอุดรูน้ำมันไว้เดี๋ยวผมจะอธิบายเดี๋ยวให้ผมถอดก่อนนะครับตรงนี้ก็เป็น ตัวระบายน้ำมันออกเหมือนกันถ้าน้ำมันท่วมนะครับ ส่วนเวลาน้ำเข้าหรืออะไรเงี้ยฮะ น้ำมันจะมีมวลหนักกว่าน้ำมันนะฮะน้ำมันจะไปอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ครับผมล่างถ้วยเลยน้ำมันจะอยู่ข้างบนนะครับ ส่วนน้ำเข้าหรืออะไรเงี้ยเราไม่ต้องไปล้างคาบูก็ได้นะครับเราแค่เนี่ย หมุนตัวนี้ออกนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวระบายน้ำมันที่อยู่ในถ้วยฮะ มันจะถ้าหมุนตรงนี้ออกคือมันจะทะลุกับถ้วยข้างในเลยฮะนี่ครับเราหมุนออกเลยนะครับแล้วน้ำมันก็จะออกไปเพราะว่าน้ำมันมีมวลหนักกว่าน้ำมันนะครับ ให้จำไว้นะครับ ครับ พอมีน้ำไหลออกไปแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม ส่วนน็อตถอดนะครับมีตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมจะมาทำการ ถอดให้ดูนะครับไม่ยากครับ ก็แค่จับไว้แล้วครับใช้ไขควงที่พอเหมาะนะครับ กับน็อตตัวเล็กครับ หมุนออกนะครับหมุนซ้ายนะครับ มีน็อต2ตัวแค่นั้น นี่ครับ ง่ายมากครับ ถอดออกต้องระวังน้ำมันที่อยู่ในถ้วยด้วยนะครับของผมมันไม่มีน้ำมันนะครับ นะฮะถอดออกมาฟึบนี่ถ้วยน้ำมันเวลาน้ำมันลงมานะครับมันก็จะมาอยู่ในถ้วยนี้แหละครับเวลาเราบิดมันก็จะดูดเอาน้ำมันจากถ้วยนี้แหละครับไหลลงไปตรงรูนี้นะครับ มาดูกันนะครับ พอถอดออกมานะครับ ถ้วย อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับนี่ครับ แบบนี้นะครับ น้ำมันลงตรงนี้นะครับ สังเกตให้ดีนะครับ น้ำมันลงตรงนี้ครับ ลงมาฟึบ ลงมาในถ้วย ลงมาตรงจุดไหนก่อน มันจะผ่านนมหนูนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ พอน้ำมันลงมาในถ้วย ไอ้ลูกลอยตัวนี้นะครับ มันก็จะลอยขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ น้ำมันลงมาในถ้วย ลูกลอยลอยขึ้นไปปึ๊บ ลูกลอยลอยขึ้นไป มันจะมีเข็มตรงนึงอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะเขาเรียกนมหนูครับ นี่นะครับ ที่อยู่ข้างในนี่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดี พอน้ำมันลงมาลอยฟึบ ไอ้ตรงรูนี้มันจะมีเข็มนมหนู ไอ้ นมหนูก็จะอุดน้ำมันไว้ อุดน้ำมันที่ลงมาจากตรงนี้นะครับ มันก็จะอุดน้ำมันไว้ เนี่ยครับ เข็ม นี่อยู่ตรงนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็ลูกลอยมา มันก็จะอุดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาถอดเอาให้ดู อันนี้เขาเรียก นมหนูน้ำมันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นเบอร์นั้นเบอร์นี้ก็คือเปลี่ยนอันนี้นะครับ แต่อันนี้ standard อยู่ครับ มันจะมีสลักครับ ก็หาอะไรแหลมๆทิ่มออกนะครับ ผมไม่มีแล้วครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ ไม่ยากครับ เดี๋ยวผมขอเก็บอุปกรณ์พวกนี้ก่อนนะครับ นี่ เราก็ดึงออกมาครับ ปึ๊บ นี่ พอออกมาฟึบ ยกขึ้นเบาๆนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับนะไอตัวนี้แหละครับที่อุดน้ำมันนะครับ เนี่ย ตรงมันก็ไปอุดตรงรูนี่นี่ ไอ้กลมๆนี่ มันจะมีพลาสติกอยู่ปลายนะครับ อยู่ปลายของมัน พอลอยขึ้นมาปึ๊บ มันก็เข้าไปอัดรูนะ พอน้ำมันเต็มนะครับ นี่ครับ คือเข็มตัวนี้ ดูกันนะครับ นี่ครับ เข็มตัวนี้นะครับ มันจะมีพลาสติกอยู่เห็นไหมครับ นี่แหละ มันพอน้ำมันเต็ม มันก็ไปอุดอยู่ตรงนี้ คือปัญหาบางคน อ้าว พอใส่คาบูไปแล้ว น้ำมันรั่ว รั่วไม่หยุดเลย ไหลไม่หยุดเลย เพราะไอ้ตัวนี้ครับ เนี่ย เพราะไอ้ตัวนี้แหละ ไอ้ตัวที่ผมบอกนี่ ตัวนี้แหละ นี่ ตัวนี้แหละ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้แหละ นี่ ตรงปลายมันนี่ มันอาจจะมีฝุ่น มีอะไรเล็กๆนะฮะ ทำให้มันลอยขึ้นมาแล้ว มันลอยขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ มันอุดรูน้ำมันนี่ไม่สนิทนะฮะ อุดรูนี่มันน้ำมันนี้ไม่สนิท น้ำมันก็เลยไหลไม่หยุดลงมาถ้วย แล้วมันก็ท่วมอาบไหลลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ฉะนั้นเราต้องเป่า เวลาเขาล้างคาบูเขาก็จะเป่าตรงนี้ออกนะฮะ รูตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวเข็มนี่แหละครับ นี่ ตัวเข็มที่ผมถือ นมหนูนี่มันจะอัดไม่สนิทนะฮะเพราะนั้นเราต้องดูดีๆว่าเอ้ยมีเศษฝุ่นมีอะไรติดอยู่ในนี้หรือเปล่าแล้วมีอะไรติดอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ปกติแล้วก็ลูกยางขอบเนี่ยมันดีไหมบางคนไปติดกาวซะเลอะเลย แล้วเลอะแล้วบางทีมันก็ไปติดไอ้ตัวลูกลอยด้วยนี่ ทำให้ลูกลอยเนี่ยลอยขึ้นมา ไม่สะดวกนะฮะไปติดกาวตรงขอบๆนี่บ้างอะไรขอบๆนี่บ้างเนี่ย มันก็ทำให้ ไม่ลอยขึ้นมา แล้วตัวเข็มนี่ก็ไม่อุดสนิท มันก็เป็นน้ำมันรั่วนะครับนี่ฮะ โอเคมีแค่นี้แหละครับ คาบูไม่มีอะไรมากครับ ตัวนี้ก็เป็นเข็มน้ำมันที่ลงมานะฮะ เป็นนมหนูน้ำมันนี่นมหนูอากาศนะครับ ครับบอกหมดแล้วครับไม่มีอะไรครับคาบูเวลาคนล้างคาบูเขาก็ถอดออกมาเป่าเศษดินที่เข้ามาในคาบูมันก็จะลงไปอยู่ในก้นถ้วยนี้นะครับเป่าออกแล้วก็ตรงที่นมหนูนี่แหละที่ผมบอกไง ที่มันจะไปอัดน้ำมันเนี่ย อัดเส้นทางเดินน้ำมันไว้ เวลาน้ำมันลงเต็มถ้ามันอัดสนิทน้ำมันก็ไม่รั่วนะครับ ก็มีแค่นั้นครับเวลาประกอบก็ไม่ยากครับ กับอย่าให้บางทีมันมีฝุ่นมีอะไร ไปปิดตรงนี้นะครับรูอากาศเนี่ย ถอดออกมาเป่าได้นี่ก็ถอดออกมาเป่าได้นะฮะใช้โครงหัวแบนถอดออกมาเลย เราประกอบก็ไม่ยากครับ ก็ใส่กาว ซีลนี้นะครับ ใส่ลงตรงนี้ตาม ของเขาเขามี นี่นะฮะ เขาเรียกอะไรนะ นี่ฮะ เดี๋ยวนะครับ ใส่ฟึบเข้าไปตามร่องมัน เราก็ใส่เหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราถอดนั่นแหละครับมันไม่มีอะไรครับคาบูมันมีแค่นี้แหละ หลักๆผมก็บอกไปหมดแล้วส่วนมากปัญหาน้ำมันรั่วแล้วก็ปรับจูนไม่นิ่ง ไม่อะไรไม่นิ่งเพราะว่ามันมีรอยรั่วไงตรงคอลีดบ้างแล้วก็รูที่ผมบอกไม่อุดบ้างเงี้ยมันก็เร่งอยู่ตลอดเลยเดินเบาไม่ได้ นะฮะเสร็จแล้วแล้วก็ ใส่อันนี้เข้าไป สลักครับผม นี่ขอเก็บนี่ก่อนนะครับ สลักต้องเบาๆนะครับเนี่ยฮะ น้ำมันมาฟึบมันก็ลอยอัดอุดตัวลูกเข็มลูกที่มีหัวยางที่อยู่ข้างหน้านมหนูมันก็ปิดเส้นทางน้ำมันไว้ลอยมาน้ำมันลงลอยขึ้นฟึบอุดน้ำมันไว้แล้วเราบิดไปน้ำมันมันลด มันก็เปิดออกมาฟึบน้ำมันลงเต็มมันก็ฟึบอัดไว้เหมือนเดิมนะครับ มีแค่นี้ครับไม่ยากครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะ ปึ๊บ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  นี่นะครับ ดูดีๆนะครับ ระวังยาง ตรงนี้มันไม่เข้าร่อง เหมือนของผม ต้องให้มันเข้านะครับ มันไม่เข้าร่อง มันปิดไม่สนิท เดี๋ยวน้ำมันก็รั่วฮะ น็อตใส่เหมือนเดิมครับ นี่เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ลูกเร่งครับ เราก็ใส่ คือบางคนบอกว่าเอ้ยใส่คาบูใหญ่แล้ว มันจูนไม่นิ่งว่ะรถมันเร่งอยู่ตลอดเลย เพราะว่ามันคาบูใหญ่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่เกี่ยวนะครับ คือคาบูใหญ่ไม่ใหญ่เนี่ย มันก็เร่งได้ครับ ถ้ามันรั่วมันมีรอยอากาศเข้าน้ำมันเข้าเงี้ยมันก็เร่งตลอดนะครับ อันนั้นลูกเร่งคุณนะต้องปิดสนิทนะครับ อย่างที่ผมบอกนะแล้วก็รูที่มันเป็นรู2ทีรูเวคแคมอ่ะรูเวคแคมอ่ะเราต้องปิดนะครับ เนี่ยรูเวคคัมตรงนี้ต้องปิดเพราะมันทะลุกับตรงคอลีดข้างในนี้ที่ผมบอก แล้วไอ้ลูกเร่งเนี่ย มันต้องปิดสนิทลองส่องดูดีๆ มันจะมีรูแบบไม่สนิทนะอย่างที่ผมส่องดูนะ ฮะ ดูดีๆ มันต้องสนิท ถ้ามันสนิทแล้วมันไม่มีอากาศไม่มีน้ำมันลง มันก็ไม่เร่งฮะ ยังไงมันก็ไม่เร่งนอกจากคาบูคุณมันรั่วที่ไหนมันรั่วสักอย่าง บางทีก็รั่วตรงโช้คบ้างอะไรเงี้ย จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ การปรับจูนนะครับ ลองไปทำดู ผมว่ามันไม่ยากหรอกครับ แล้วเวลาเราบิด รอบมาไม่มาบิดสุดได้ไม่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่า ตอนที่เราบิดสุดหรือรอบมัน บิด 80 แล้วรอบปลายมันไม่ได้สะดุดอะไรเงี้ย ส่วนมากผมคิดว่ามันไม่น่าเป็นกับที่คาบูนะ ถ้าคาบูเดินเบาได้แล้วบิด 40-50 เนี่ยครับปกติ มันจะเป็นที่ระบบไฟนะครับ ไฟมันไม่ smooth พอถึงรอบสูงๆฮะ ไฟมันมาไม่สม่ำเสมอ มันก็ทำให้รถกระตุกหรือสะดุดได้ครับ หัวเทียนอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ มีแค่นี้แหละครับ แนะนำ แล้วบางคนก็จูนแบบน้ำมันหนาไปควันมันก็จะดำๆหน่อยอะไรเงี้ย ระวังหัวเทียนมันบอดเร็วนะครับ เพราะว่า มันมีคราบเขม่าเยอะแน่ๆที่หัวเทียน ต้องถอดหัวเทียนออกมาดู ว่าหัวเทียนของเราอ่ะมันเป็นยังไง มันดำมากไปไหม น้ำมันลงหนาไปไหม ถ้าน้ำมันหนาไปเราก็ควรปรับเข็ม แล้วก็ปรับนมหนูน้ำมันใหม่ หาเบอร์เล็กมาใส่หน่อย ให้มันเท่าๆกัน รถของคุณก็จะวิ่งได้แบบ เร็ว แล้วก็ เผาไหม้ดีนะครับ ง่ายๆเลย ประหยัดครับผม รถก็จะแรง การสึกหรอของรถก็จะลดลงนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมวันนี้นะครับ คลิปคาบูเอ็นโปก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ มีอะไรจะสอบถามก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถามในแชทในอะไรได้มาเลยนะครับ หรือจะโทรถามก็ได้นะครับ วันนี้นะครับก็ฝากกดติดตามช่องใน YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไป มาบอก อีกนะครับ ถ้ามีความรู้อะไรใหม่ๆ ผมจะมาบอกอีก เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำการไล่ระบบไฟเครื่องเวฟเครื่องดีม100นะฮะว่าเราจะต่อยังไงนะฮะให้ไป จากจานจ่ายเลยนะครับ จาก จานไฟเลยนะครับง่ายๆเลยว่าสายไหนไปสายไหนแบบไม่ต้องดูสีนะครับ คือ ผมจะมาบอก เคล็ดลับเลยนะครับว่า เราจะต่อจากเส้นไหนไปกล่องจากตรงไหนจุดไหนไปกล่องไม่ต้องดูสีนะครับ คือจากจุดนี้ของจานไฟ จุดนี้ของจานไฟ การเช็คระบบจานไฟ ว่า สายไหนจากพันเซอร์จาก ขดลวดเส้นไหนไปที่กล่องไฟสายไหนสายไหนไปหัวเทียน เราไม่ต้องดูว่าสายสีไหนครับ บางคันมันมั่วมา เราก็ต่อไม่ได้ปลั๊กเปิ๊กอะไรก็ไม่มีอย่างเงี้ย มันมาเสียบมันก็ไม่ตรงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาบอกเทคนิค ในการต่อเลยไม่ยากครับผมง่ายมากมีอยู่ 3-4 เส้นแค่นั้นนะครับ โอเคครับ ฝากติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามา จะได้ทันนะครับ แล้วก็ไปปฏิบัติตามดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ